ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อย ทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกิน ทำให้เกิดอาการเสื่อม และทำร้ายตัวเอง ดังนั้น เราจะมีสุขภาพที่ดี และปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation บิม ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติ กลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป
คุณสุนันทาเป็นคุณแม่นะครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นแฟนละครผมมาตั้งแต่ รุ่นรุ่นเลยนะฮะคุณสุนันทาเป็นสะเก็ดเงิน
ระยะแรกค่ะ
เป็นระยะแรก
ตอนแรกไม่รู้จักนึกว่าตัวเองแพ้พวกสารที่ว่ากินพวก อาหารทะเลนะคะ
แพ้อะไรเป็นอะไรตรงไหนครับ
พวกกุ้งแล้วก็พวกปลาหมึกเนี่ยค่ะทานไม่
ตอนแรกคิดว่าแต่เป็นคนที่แพ้อาหารทะเลอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็เลยกินกินพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะคะเพราะว่ากินอาหารทะเลเพิ่งมารู้ระยะที่ประมาณปีที่แล้ว
ครับ
กิน กินแล้วมันเนี่ยทำไมมันผิดปกติกินแล้วก็กินไปอย่างเงี้ยค่ะทุกทีทุกครั้งแต่ก่อนมันไม่เป็นใช่ไหมเราก็กินกินอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเป็นเพราะว่าไม่รู้ว่าสาเหตุเราเป็นตัวนี้ไงคะ
อ๋อ
เป็นสะเก็ดเงินค่ะใช่ แต่ว่าทีนี้ไปตรวจกับหมอสายใหม่วันนั้น รู้สึกว่าจะกลับบ้านไปต่างจังหวัด แล้วไปกินปลาส้มอ่ะ
ปลาส้ม
ใช่มันจะมีอาหารปลาส้มนี่มันจะผิดผิดสำแรงไงคะว่าเป็นตัวนี้ว่ากินไม่ได้เลยพวกที่ว่าพวกหมักดองอย่างเงี้ยไม่รู้ไงคะตอนแรก
ครับครับ
กูก็ซัดใหญ่เลยไม่รู้ไงคะว่าคือต่างจังหวัดเราจะกินอย่างเงี้ยได้ไง
อืม เจ้าดังไหมฮะอร่อยสิฮะเออ
ใช่มากมากมากเลยทีนี้พอกินแล้วมันมันไม่ใช่แค่แขนนะคะมันมันตอนแรกมันจะมีแต่แค่แขนจะไม่แพ้ทะเลอย่างเงี้ยทีนี้มันขึ้นทั้งตัวเลยโอ้ไม่ไหวแล้วงั้นนะทีนี้ก็บอกว่าก็ทีปรึกษาแฟนว่าไม่ไหวแล้วงั้นขอไปหาหมอเจาะเลือดอะไรดูก่อน
<laughs> มันขึ้นไงขึ้นเป็นผื่นหมดเลย
มันจะเป็นผื่นสีแดงเต็มแบบตัวเลยไงคะ
ลูกสาวเห็นไหมฮะตอนนั้น
เห็นค่ะมันจะคล้ายๆแบบผื่นร้อนเหมือนเป็นผดผื่นอะไรเงี้ย
เขาก็เห็นค่ะ อืมใช่
เหมือนลมพิษอย่างนั้นไหม
ธรรมดา ค่ะ
ใช่แต่ว่า
เหมือนลมพิษนะฮะเออ
คล้ายๆลมพิษเลยค่ะแต่ว่าทีนี้มัน พอมันเป็นมากๆมันเหมือนลมพิษมันจะมันจะเปลี่ยนนะคะทีนี้มันพอเป็นแห้งมันจะเป็นสะเก็ดน่ะ
ครับ
ทีนี้มันไม่ใช่แล้วทีนี้มันมันก็เลยไปตรวจตรวจหมอบอกว่า คุณเป็นระยะแรกแต่มันเป็นนานแล้วแต่เล็กไม่รู้เขาก็เลยบอกว่า
เป็นเป็นอะไรระยะแรก
ไอ้สะเก็ดเงินนะคะ
เป็นโรคสะเก็ดเงินระยะแรกอ่าฮะ
ใช่ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาถามว่าหมอบอกว่าคุณสะเก็ดเงินมันไม่หายนะทีนี้เริ่มท้อแล้ว ไม่หายได้ทำไงดีวะก็เลยปรึกษาบอกว่าเขากินพวกว่า อะไรก็กินกินไม่ได้หมดเลยพวกพวกที่ของมันผิดยิ่งมาม่าพวกนี้ค่ะพวกที่แป้งสาลีนี่กินไม่ได้เลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ ก็เลยบอกว่าคุยกัน ไม่หายจริงหรอที่หมอบอกว่าไม่หาย
เศร้าเลย
ตอนแรกว่าจะไปรักษาเมืองนอกด้วยบอกแฟนเลย้ว่าถ้ายังไงดีนะเราทำไงดีแฟนบอกว่าเออมันก็ดีแบบเริ่มท้อเลยไงคะเริ่มท้อกับชีวิตแล้วมันทีนี้ลูกสาวบอกว่าแม่
โอ
แม่แม่ไม่ต้องท้อหรอกคนเรามันอย่างนี้ได้ก็เลยเออพอคิดถึงลูกไงคะลูกบอกว่าไม่ต้องท้อลูกให้กำลังใจอย่างเงี้ย
เป็นเป็นเยอะแค่ไหนครับ
ก็ตอนแรกเล็กเป็นแต่แขนแค่แขนนะคะทีนี้พอไปกินปลาส้มมันก็เห่อทีเนี้ยมันเห่อขึ้นทั้งตัวเลยอ่ะ
อืม อาการที่เป็นผื่นเนี่ยบางทีหลายคนไม่เข้าใจ ลักษณะของอ่าลมพิษแพ้อาหาร แล้วก็สะเก็ดเงินมันจะมีความแตกต่างกันหรือคล้ายกันยังไงฮะ
สะเก็ดเงินเนี่ยมันเป็นโรคกรรมพันธุ์ นะคะ
อืม
หรืออาจจะเกิด ขึ้นทีหลังก็ได้นะคะ เซลล์มันผ่าเหล่าไปเรียกว่า mutation เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ครับ
พอเซลล์มันผ่าเหล่าเนี่ยมันจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งขึ้นมา แล้วฮอร์โมนตัวนั้นนะมันจะไปบริเวณผิวหนัง แล้วมันก็จะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งลักษณะแรกที่เราเห็นก็จะเป็นผื่นขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่
อ่าแล้วพอนานเข้านานเข้ามันก็ถ้าผิวหนังแบ่งตัวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็จะดันขึ้นดันขึ้นเห็นเป็นสะเก็ด
ใช่ค่ะใช่ใช่
ฮะ เห็นเป็นสะเก็ด
แล้วที่ไม่หายนี่ก็จริงอย่างที่คุณหมอบอก
อ่าไม่หายรักษาไม่หายแต่ควบคุมอาการให้อยู่เหมือนคนปกติได้ไม่ต้องมีผื่นขึ้นมาก็ได้
ใช่ค่ะ
อืม
ฮะ
ใช่
นั่นก็คือเราจะต้องปฏิบัติตัวเราเอง
ใช่ค่ะอาจารย์
เช่นไม่ทานอาหารแสลงไม่กินของหมักดอง
อืมอืมฮึ
ไม่เครียดถ้าเครียดขึ้นมาก็มีโอกาสเฮอได้เหมือนกันนะฮะ
โอ้เครียดทีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ลูกกลัวเลยนะเนี่ยเออ